อันนี้ก็ นำพระขึ้นประดิษฐ์ ที่ ประตูนะครับประตู วัด โพนโป่งนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นการวางพระที่ประตูเข้าวัด โพนโป่งนะครับพรุ่งนี้เป็นพิธีการยกช่อฟ้านะครับเนาะอ่าหลวงตาบุญชื่นได้มา อ่าร่วมในพิธีด้วยนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุครับวันนี้หลวง ตา ก็ขออนุโมทนา อ่าพรุ่งนี้นะครับเป็นการยกช่อฟ้าที่โบสถ์อ่าวัด อ่าโพนโป่งนะครับเนาะ อ่าอำเภอเมืองจังหวัด หนองคายนะครับ
ครับ
ไม่ไปถอย โอ้สาธุเลยครับผม เอ๊ะ ก็ก็ โอ้เพิ่น เพิ่นสิขออายบ่เนาะบัดนี้
ครับผมในโอกาสนี้พร้อมแล้ว
อืม
กระผมขอเรียนเชิญท่านดรมโนบุญศรีมณีชัย จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
เพิ่นก็จับอยู่ครับผมจับไปอยู่ ครับผม มาท่านบ่ นะ
บรรยากาศ
ทานแล้ว
เป็นเพียงเด้อ สัจจาเยนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ครับเดี๋ยว
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ขับไปเลยขับไปกราบเลยครับ
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
อ่าค่อยๆขับไปด้วยครับเบอร์บ่ต้องแย่งกันครับ
ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต
นี่มาพี่ก็ได้ครับผมขามาพี่ใกล้ใกล้ใกล้ๆเพิ่นแหน่สักหน่อยครับผมเป็นหยังดอกผู้ชาย
วิสุงวิสุงรักขณ ทายะ
ครับผม
ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
อย่าพ่อพ่ออย่าขึ้นไปสู่เลยเด้ออย่าขึ้นไปสู่เลยครับ อ่าครับอ่าโอเคครับผมนะอย่าไปส้นศาสตร์กันเด้ออย่าขึ้นไปส้นศาสตร์นะ ครับผม ครับ
พี่พี่ พี่ ดึงกระโปรงให้เรียบร้อยหน่อย
เนี่ยแม่ครัวไข่มุกมาอยู่นี่สองอาทิตย์แล้ว
ต้องเกรงใจเพิ่นบอกตามสบายเลยนะเพิ่นบอกเพิ่นถามว่าหลวงตาจะมาวันไหนหนูก็บอกหนูก็ยังไม่หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่นถามอยู่ค่ะหลวงตา เพิ่นบอกว่าตามสบายนะไม่ต้องเกรงใจเพิ่นว่า แล้วแล้วพอพอหนู หนูกำลังนั่งนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ ไปเห็นอาจารย์สมชายอะค่ะ ค่ะขึ้นไปบอกว่าจะไปดูถ้ำที่หลวงปู่อยู่ ว่าอยู่ตรงไหนแต่เพื่อนไปไม่ถูก หนูก็เลยบอกว่าถ้าอาจารย์จะมาวันไหนอาจารย์บอกหนูแต่เนิ่นๆนะเดี๋ยวหนูจะให้ เขาพาไปหนูก็เลยบอก
เออ
เพื่อนอยากไปดู
มันจะไปเบิ่งว่าอยู่วงไหนแบบไหน
จ้ะ มันเดินเดินข้ามน้ำพุงมาค่ะหลวงปู่เดินข้ามภูเขาข้ามน้ำพุงมา
ลัดมาเลย
ลัดลัดภูมา
ถ้าทำทำวันนั้นหนู หลวงตามีพระไปอยู่ทำแต่ง
มีแล้ว
ที่บอก
พระที่พระที่หลวงตา พระที่ทำแต่งกับพระที่หลวงตาเอาขันห้าบอกว่าเอานิมนต์นะที่มันไปอยู่ค่ะหลวงตา
เออเพิ่นเพิ่นไปอยู่แท้
ไปอยู่ตั้งแต่ตอนหลวงตา
ออกมา
ออกมาเพิ่นจะไปอยู่
อ๋อ
ยังอยู่ค่ะหลวงตา
อืม พามาจากไหน
เพิ่นมาจากเพิ่นมาจากมาจากไหนนะคะหลวงตามาจากสารคาม เพิ่นมา พอหลวงตา เอ่อ กลับมาเสาแล้ว ปุ๊บสายๆเพิ่นก็มาถึงปั๊บ <laughs> ถ้าหลวงตาช้ากว่านี้อีกประมาณสามสี่ชั่วโมงเหมือนได้เจอท่าน <laughs> หนูได้ยินเขาว่า
มันแบบเหมือนเหมือนมาแทนครับท่านอันนี้เลยเนาะออกมาก็เข้าไปเลย
จ้ะ
อืม อันนั้นทำเหมือนที่คนหลวงตาคนอยู่ก่อนนะทำเหมือนทำ
ท่านเตียง
เออ
หนูไม่ได้ถามเขาท่านเตียงว่า
ว่าเราถ้าเราถ้าเราทำจริง บุญบารมีมันจะแก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่แต่หลวงแต่หลวงตาคะสาธุ อย่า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 หาว่าหนูว่านะคะ
ไม่เหลือไว้ว่าเอากองไว้เป็นกองกิเลสเรารู้อยู่
ทุกอย่างอะเนาะครูแต่ครูต้อง ถูกแล้ว
จ้าโอเคค่ะ
เอ่อ
อ่าเยอะมาก
ตอนตอนลงพ่อเพิ่นมาย่าง
ครับเพิ่นพักแน่แล้วล่ะครับผม
จ้า ขอบคุณค่ะ จ้า
แม่เอาผ่าออกก่อนเด้อ
จ้า
ครับผม หกหัวเฮ็ดกับเขาวเลยลืม
ใส่
เออลืมใส่ผงชูรสได้เด้อ อ่า
โอ้ยบุญบารมีพ่อพ่อละ
กับเขาวก็แซ่บแซ่บ
จ้าจ้าไปเด้อจ้าเด้อ
ครับผมอ่า
แต่แนวพ่อตัวใหญ่
อยู่อยู่โดนบ่ได้ดอกผม อยู่โดนแล้วสิอ้วน กินมื้อหนึงหลายรอบแล้ว
ๆว่าเป็นหยังเด้อ
บ่บ่แม่นแม่แม่ครัวใส่เสน่ห์บ่
ใส่หัวใจน้ำตัวใส่หัวใจน้ำ
แม่นบ่ผมว่าแล้วอย่างว่า
นางหินเพิ่นติดใจลาบปลาเด้อบอกลาบปลา
จ้า ลาบลาบปลาน้ำปลาเที่ยงตัว
ครับผมอ่า ติดใจกูยางเด้อกับข่าวแม่ครัวนี่
อ่ะคุณยายเดี๋ยวไปอีกหน่อยค่ะเดี๋ยวเข้าไปอีกนิดนึงพอดีค่ะเอาโน้มหัว
ไม่ดี
โน้มหัวลงค่ะสาธุ
ครับ
ย่างก็ได้ ฮะ มันมีลาบกับหมู
โอ้ค่ะอ้าวดูต่อไปค่ะ
ครับ
ปีเพิ่นว่าอั่นผู้อยู่บ่ดีว่าถือปีไม้หนีบคอว่าซั่น กูก็เลยตกใจ ย้านตายหนีจากหลาน
อ๋อ
หลานยังเลี้ยงบ่ทันได้ใหญ่
เพื่อนบอกเพื่อนบอกว่าเพื่อนน่ะตกปีไม้หนีบคอเพื่อนบอกว่าย่านตายจากหลาน
บ่ตายหรอกเนาะปูเนาะ
เพื่อนก็เลยตกใจเพื่อนว่า
ตกใจย้าน
ได้พ่อปูได้เคาะให้แล้วล่ะบ่ตายหรอกเนาะปูเนาะ
อ่า
ปู่ให้พรแล้ว
ครับให้พรแล้ว
พยุงเรา
เพิ่น
เออ
ขาไม่ค่อยดี ตัดอันนี้
เออ ดีดีใจนอนก็บ่หลับ
เพื่อนบอกว่า
ดีดีดีเจอหลายเออได้ยินข่าวว่าหลวงปู่สิมา
ได้ยินข่าว
นอนก็บ่หลับ
ดีใจนอนมารับเพื่อน
ย้านบ่ได้เข้ามาฮอด
ญาติญาติบ่ได้เข้ามากราบหลวงปู่กับปาลิ
ได้กราบแล้วค่ะ
เออได้กราบแล้วหลวงปู่ได้เคาะ
ไม่กลับแล้วได้เคาะหัวแล้วไม่เป็นไรแล้วไปแบบนี้
โอ้ดีใจแล้วบัดนี้
หนีบคอก็บ่เป็นหยังแล้วคุณยายตอนนี้
เออ บ่เป็นหยังยายเอ้ย
เคาะหมดครัว
เออเข้าไป
จ้า
ช่วงว่าง
ไกลๆเด้อแม่ครัว
จ้า
ฝ่ายแม่ครัวช่วงว่าง
คร
อันันี้ฝ่ายทำแบบเป็น
บ
อันทำดอกไม้ไม่ได้ไปแห่กับเพื่อนเลย ช่วงว่าง
เอ้า ไปแล้ว